สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Wildboyz Channel กันอีกแล้วนะครับผม หลังจากเราห่างหายกันไปนาน วันนี้แหละครับเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราก็มีแขกกิติมศักดิ์นะครับ พี่ถนอมสามโทน มึงใช่เหรอ มึงต้องตกใจดิ มึงต้องตกใจว่าไม่ใช่มึงดิไอ้เหี้ย แล้วก็วันนี้นะครับ เราจะมีเกมมาให้เล่นเยอะแยะเลย แต่เกมอะไรไม่รู้ตากล้อง เกมอะไรเนี่ย
เกมสุ่มดูดน้ำครับผม
อะไรก็ช่างนะ มึงมาทำไมเนี่ย
มาถ่ายคลิป
แดดร้อนเหรอ
ร้อน
มึงถอดเลยมึงเห็นแล้วคันตาว่าน้ำดีหรือน้ำไม่ดีเราไปชมกันเลยครับผม
เดี๋ยวให้พวกพี่เป่ายิงฉุบกันนะใครชนะก็เลือกเอาหลอดอันไหนมีอยู่3หลอด
จัดไป
คือแบบกินพร้อมกันเงี้ย
ไม่เลือกได้ไหม
ไม่เลือกมึงก็แดกเพียวเลยอันไหนมันโดนมันก็แดกไปหมดเลยไอ้เหี้ย มา 1 2 1 2 1 2
อะไรเมื่อกี้
อะไรของมึงเนี่ย ค้อนพ่อมึงดิไอ้เหี้ยนี่ออกกันไกลกูออกกระดาษ คนละอย่างเลย
1 2 1 2
1 2โอเค
แล้วเลือกก่อน
1 2มึงเลือกก่อนดิ
กองวันนี้
Okay.
แม่งเอาความในใจหมดวันนี้ก็ได้ไอ้เหี้ย
เอาอันนี้แล้วกันนะมา
1 2
โอ้ยอร่อยเว้ย
No.
แต่พอ
ตรงนี้วอจมูกดูดยังไง
ไม่น่าเปลี่ยนเลยว่ะ
จะอ้วกมึงดูดอีกรอบไปเลย
ก็พอไม่เลวร้ายมากก็พอได้อยู่
อร่อย
อยากดูดไหมทั้งวันนะ เกมต่อไป
หนึ่งสอง
ไอ้เหี้ยมุมเดิม1 2 1 2พี่แจมเป่าที่ชูเป็นไหมเนี่ย
กูเหรอ
นี่น้ำส้มนี้มาจากสวนฝาง
อ๋อ
มันโชคดีแล้ว
กูเหรอกูเอากูอันนี้ ไม่เปลี่ยนดีกว่า
ไม่ได้มึงเลือกแล้วไม่ได้ไปเลย
ไม่แน่อันนี้อาจจะเป็นน้ำเปล่า
กูไม่รู้แต่กูอันกลาง
โอเคสลับกัน
ถุงนี้พร้อม
แกมันก็ไปไกลเกิน
ถุงนี้พร้อม
1 2 3
กูไม่หาเลยกูว่าแล้วมันต้องย้ำที่เดิม
ไอ้เหี้ย มึงไปหานมจีบให้กูเลย ไปเลย บคอเรือนกู
วันนี้ไม่ได้เล่นอะไรเหี้ย
อันนี้คือที่โหลเหรอ
คุยสุดท้ายมึงให้เจ็บ
โอ้ที่สอง
นี่
เมื่อกี้มันนี่ รอด
โอเคนี่ แล้วกูเลือกอะไรไว้เนี่ย หน้าซาซ่าโผล่มาเลย
เดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
อยากได้น้ำแข็งว่ะ ต่อจากนี้ไปนะครับก็กินก๋วยเตี๋ยวกินผัดไทยไม่ต้องใส่มะนาวแล้ว
เปรี้ยวจริงไอ้อันต่อไป
ไป เจอกันอีกแล้ว
หนึ่งสอง เมื่อกี้มึงดีป่ะ
เออ
ดีตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่
เฮียกูดี
ต้องย้ำ ต้องย้ำตรงนี้
เอาย้ำตรงนี้
ไม่เอาดีกว่าเอาก็ได้
เอา
มึงเห็นไหมเนี่ยไอ้สัตว์
เห็นคนเนี่ย
มึงแอบดูเปล่า
มึงแอบดู
กูเปลี่ยนก็ได้เหรอ
เอ้ยมันเละๆว่ะขวาร้ายซ้ายดีเอาซ้าย
แล้วกูต่อขวาร้ายมึงไอ้เหี้ย
อันนี้อะไรนะ
ไอ้สัตว์
เฮ้ย เนืดว่ะ
มึงใช้ของเหรอ
ไม่รู้จะตากรรมอ่ะ
ว่าไม่ใช่ละเดียว
หนึ่ง
มันขึ้นมายังไงกูก็โดนอ่ะอันนี้
หนึ่งสองสาม
คือมันรู้ตั้งแต่ไม่อยู่ขึ้นมาไอ้สัตว์ คือกูรู้ชะตากรรมกูแล้ว เหี้ยมึงตามติดไอ้เหี้ยได้ไหม
จุ๊บจุ๊บ say hello ในจุ๊บ
โอ้โห ชีวิตกู มึงหลังใส่ผักบุ้งเลย ไปคิดเลย
พ่อแก้วแม่แก้ว
ไม่ช่วยมึงหรอก
ตัวเด็ดเลยเนี่ย
มา
เฮ้ยมึงดีๆเถอะ
เฮ้ยกูรอดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย เหมือนเดิมงอไหน เวลามึงคิดนานทีมึงไปถึงที่ปุ๊บมึงชี้แล้วมึงไปเลย
เหมือนเราอ่ะเหมือนกันอ่ะ
กูไม่เคยไป
ไปก่อน ไปก่อนได้ก่อน กูเอา อันกลางยับ
โอ้โหมึงไม่เบื่อบ้างไง
ไม่เอากูเปลี่ยนก็ได้
มันไม่ได้
อันนี้เชื่อกูรอด
กูเอาเนี่ย
แล้วแต่ไอ้แจมรอดเชื่อกู
แล้วทำไมมึงไม่เลือกเองนั่นแหละ
ก็กูเลือกไม่ทันแล้วเลย เอ้าชอบกินเค็มนี่แล้วอ่ะ
โอ้โหเหี้ยอะไรกูเป็นไตเองโง่
What the fuck
มึงกั้นหายใจแล้วดูเลย
หนึ่งสองสาม
กูว่าแล้ว
ไอ้เชี่ยแค่หุ่นนี่ดมแล้วนี่ยังเหม็นเลยสัส
อร่อย
เหี้ยเขาเหม็นคนล้มแล้วห้ามซ้ำมึงนี่ถากถางเลย เปลี่ยนที่ เขาให้
เจออีกแล้ว มา
มา
ไอ้เจ๊เจ๊เอาก่อน ที่สอง
อู้อีกแล้ว
มองหน้ากูทำไม
ขอนี่
โอ้ยอันนี้กูไม่อยากกินที่สุดในโลก
ชิบหาย ว่าเนี่ยมันต้องโดนแน่เลยอ่ะ
มันโดนอยู่ละ ไอ้เหี้ยยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่เลยไอ้เหี้ย
กูว่า
กูตาย แล้วกูต้องมาดมถุงเหี้ยอีก โอ้โห
ตัวกูเปลี่ยนแล้วกัน
ไม่เปลี่ยนมึงเปลี่ยนไม่ได้แล้วมึงจะชี้ มั่วซั่วไอ้เหี้ย
What the กลิ่นน้ำปลานี่ก็แรงจัง
จริง
หนึ่งสองสาม
ไม่ทัน ไม่ทัน
ไม่ทันจริง ไม่ทันจริง
ไม่ทัน แทนที่มึงเอาที่อะไรมาให้เพื่อนแดก
ความดันขึ้นเลยความดันขึ้นเลย
ดีขึ้นหน่อยเนาะ
มันลงคอ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
วันนี้เป็นไงบ้างคลิปแรก
หนักหน่วง
หนักหน่วง
หลังจากที่ห่างหายมานานหนักหน่วง
หนักหน่วงตลอด มึงเป็นไงบ้างถนอมครับพี่ ถนอม
ไม่ไหวไม่น่ามา
ถนอมไหนวะ
ถนอมสามคนมึงว่าเหมือน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
วันนี้ก็เราก็ทำเพื่อการกลับมาของเรานะครับ ก็ฝากช่อง Wildboyz ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ